กะทิ กะทิ อ้าว กัดอีกแล้วเหรอ ลูกกัดอะไรน่ะ ฮะ กัดผ้าอ้อมอีกแล้ว เหรอ ผิดอีกแล้วใช่ไหม ผิดไหม บอกยายสิหนูผิดเปล่า ผิดไหมเนี่ย เนี่ยกัดอีกแล้วเนี่ย เนี่ย กัดผ้าอ้อมอีกแล้ว ฮะบอกยายสิ ไม่ตั้งเลยมาคุยกับยายก่อน มาคุยกับยายสิ หนูน่ะผิดเปล่า ฮะ ผิดไหมคะ ขอโทษก่อน ขอโทษยายเลย ฮะ ไม่ต้องเลย มาขอโทษเดี๋ยวนี้เลยมาขอโทษเดี๋ยวนี้เลยมา หนูกัดทำไมอะ ฮะ หนูกัดทำไม หนูดื้อทำไมหนูดื้อทำไม หนูดื้อทำไมหยิบหยิบพี่หมีมาไปเอาพี่หมีมา เร็วไปเอาพี่หมีมาพี่หมีอ่ะพี่หมี พี่หมีมาเอามาให้ยาย มาให้ยาย ยายเอามาขอโทษยายอู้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 ไป <laughs> ไม่ต้องมาดมเลยไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ต้องมาอ้อนเลยต้องมาอ้อนเลย ต้องมาอ้อนเลย หืม ฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครกัดเนี่ยเนี่ยใครกัดเนี่ยใครกัดเนี่ยใครกัดเนี่ยผ้าอ้อมเนี่ย หนูจะกัดผ้าอ้อมทำไม ฮะ ผิดไหม ผิดไหมนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็วนั่งขอโทษเลยนั่งขอโทษเลย เร็วๆแน่ <laughs> ยาย ที่ผิดไปแล้ว ที่ผิดอีกแล้วเนี่ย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  อ้าวอ้าว อ้าวกินผ้าอ้อมเหรอ ฮะ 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 <laughs> ไปนั่งเลยไปนั่งขอโทษก่อน ไปเร็วๆกระจายเร็วๆ ไปนั่งขอโทษก่อนนั่งลง นั่งลงเฉยๆสวัสดีก่อนสวัสดีก่อนสวัสดี ยาย ยายที่ขอโทษนี่หันมานี้ ที่ขอโทษ ที่ขอโทษ ไปแนะแนะ อย่า ไปนั่งขอโทษก่อนเร็วๆ เร็วขอโทษยายก่อน ขอโทษยายก่อน แล้วขอโทษ กัดทำไม กัดทำไมผ้าห่มอ่ะ หนูจะกัดทำไมผ้าห่มอ่ะยังไม่ได้กัดยังไม่ได้เย็บเลยอ่ะผ้าห่มอ่ะ ใครกัดใคร ฮะ ไหนใครกัด ใคร ใครกัด ใครเนี่ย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 ใครกัดเนี่ยเนี่ยเนี่ยใครกัดเนี่ยใครกัดเนี่ยใครกัดเนี่ยเนี่ยใครกัด ใคร ทิใช่ไหม ทิกัดใช่ไหมคะ ฮะไม่ต้องมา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  ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาอ่ะนั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็วๆนั่งเอาพี่หมีมาเอาพี่หมีมา พี่หมีมาเร็วพี่หมีมาเอาพี่หมีมา เร็วๆเอาพี่หมีมา เอามาให้ยายเอามาให้ยายเร็วๆเอามาให้ยาย เอามาให้ยายโอ้มาให้ยายมามาโอ้มาให้ยายเร็วๆสิ เอาพี่หมีมาพี่หมี พี่หมีอ่านั่นนั่นสะบัดสะบัด สะบัด สะบัด แล้วนั่งขอโทษก่อนเร็ว กะทิ เร็ว ยาย ที่ขอโทษมา <laughs> นั่งลงเร็วๆกะทิ เร็ว เร็วนั่งขอโทษก่อนใครกัดผ้าห่ม ใครกัดผ้าห่ม ฮะที่ผิดไหม เร็วนั่งขอโทษก่อนขอโทษก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆโอ้ที่ขอโทษยายที่จะไม่กัดแล้วที่ขอโทษโอ้ที่ขอโทษ ที่ขอโทษยาย ยายที่ขอโทษนะ ต่อไปนี้ที่จะไม่กัดแล้ว ที่จะไม่กัดแล้วยายที่ขอโทษ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วหวัดดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว เอฟ ซี จะได้กดติดตามกะทิเร็วหวัดดีสวยๆ แล้วหวัดดีหวัดดีหวัดดีเอ๊ะ หาวแล้วหาวแล้วเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตาเอ เอ๊ะเข้ามาทำไมอ่ะพอละ